จิตรกรรม ยู โอ บี กับอุ้มมาเติบโตมาพร้อมกันตั้งแต่ปีแรกเลย เป็นอีกเวทีหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเดินทางในเส้นทางศิลปะต่อได้ไปยังต่างประเทศ และเป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้งานของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น แล้วก็สร้าง connection ได้ ดิฉันปานพรรณ ยอดมณีค่ะ ผู้ชนะเลิศจิตรกรรม ยู โอ บี ครั้งที่หนึ่ง และผู้ได้รับรางวัล Benesse Prize Award ครั้งที่ สิบเอ็ด ในปี สองพันสิบหก ค่ะ ผู้มาเติบโตมากับจิตรกรรมฝาผนังที่อยู่ในวัด แล้วก็การวางแปลนวัดหรือว่าการวางเป็นผนัง ของโบสถ์อะค่ะ พวกจัดองค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันมีความ installation อยู่แล้ว แต่สำหรับงานอุ้มอะก็คือเอาแรงบันดาลใจตรงเนี้ยมาเป็น installation art แต่ว่าถอดออกมาจากงานจิตรกรรม มาเป็นงานสามมิติ อุ้มเป็นตัวของตัวเอง คือไม่ได้สนใจว่าเราต้องทำงานให้มันสวยงามเพื่อที่จะให้ขายได้อย่างเดียว เราก็ดิบๆของเราไป คือแบบอย่างเทคนิคปูนที่อุ้มใช้อะไรแบบเนี้ย หรือว่าวัสดุที่เป็นธรรมชาติอะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้ชายที่จะทำงานแบบ installation art หรือว่าเป็นงานที่หนักๆอะค่ะ พอมาเป็นศิลปินหญิงอะมันก็รู้สึกว่า คนทั่วไปที่มองอุ้มอย่างเช่นฝรั่งเขาก็จะแบบว้าวขึ้นมาว่า ศิลปินกับงานมันคนละแบบขั้วกันอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นทำให้เขาแบบจดจำเราได้ ประมาณ สิบ ปีที่อุ้มอยู่บนเส้นทางงาน Installation Art แต่ละปีก็จะมีงานที่ออสเตรเลีย แล้วก็มีที่ฝรั่งเศสที่เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบียนาเล่กับ Triennial ที่ออสเตรเลียค่ะ ก็จะเป็นเครือข่ายของงาน Installation Art ที่จัดขึ้นทุกๆ สอง ปีหรือทุกๆ หนึ่ง ปีของแต่ละประเทศอะค่ะ ถ้าอุ้มย้อนกลับไปต้องเล่าให้ฟังว่าแบบ ตอนนั้นอุ้มเรียนอยู่ ก็ยังไม่รู้เลยว่าศิลปินคือต้องไปทิศทางไหนอะคือมันไม่รู้จริงๆ เพราะเรายังเด็กมาก เราก็ตัดสินใจส่งงานประกวด ยู โอ บี เพราะเราก็ได้ยินชื่อเสียงว่ามีการประกวดที่สิงคโปร์อะค่ะ แต่เราก็ไม่คิดว่าเราจะชนะได้ที่หนึ่ง แล้วก็มันมันเป็นเหมือนตัวจุดประกายความฝันเล็กๆของเราเลยว่าเออ มันก็ตัดใจไปแล้วว่าแบบเฮ้ยมันคงยากอะการเป็นศิลปินอะไรแบบเนี้ย แต่พอมีเงินมา support แล้วก็ได้เห็นโลกกว้าง เป็นครั้งแรกที่อุ้มได้เดินทางไปต่างประเทศก็คือสิงคโปร์ Art Museum ซึ่งได้เห็นงาน install ครั้งแรก แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ทำงาน install นะคะ แต่ว่ามีความฝันว่า สักวันฉันจะต้องมาที่แซมอีกครั้งเพื่อมาแสดงงาน วันหนึ่งได้กลับมาแสดงที่แซมจริงๆ ที่สิงคโปร์ Art Biennale แล้วก็ได้รางวัลเป็น อ่า Benesse Prize ครั้งที่ สิบเอ็ด เมื่อตอนปี สองพันสิบหก ค่ะ ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าเอ้ยมันเกิดขึ้นจริงๆ พอเราย้อนกลับไปแล้วเออ ยู โอ บี เขาสนับสนุน เรียกว่าได้เปิดประสบการณ์ได้เห็นโลกกว้างมากขึ้นนะคะ ให้โอกาสเด็กคนนึงอะถ้าเราย้อนกลับไปว่าเอ้ยเราไม่ใช่ปานพรรณนะ แต่เราเห็นเด็กคนนึงที่กำลังแบบทำงานศิลปะ แล้วก็อยากเป็นศิลปินอะ จิตรกรรม ยู โอ บี กับอุ้มมาเติบโตมาพร้อมกันตั้งแต่ปีแรกเลย ตัวอุ้มเองตัวศิลปินเองที่ชนะการประกวดครั้งแรกครั้งที่หนึ่งค่ะ กับการที่ ยู โอ บี Painting of the Year ทำงานใน part ของปีที่หนึ่ง แล้วเขาก็เติบโตมาเป็น step สอง สาม สี่ ห้า จนมาถึงสิบอ่ะ มันเหมือนมันเหมือนอุ้มเลยอ่ะ ที่ต้องปรับตัวต้องพัฒนาต้องเรียนรู้ อุ้มมองว่างานประกวดที่จัดโดยภาคเอกชน ซึ่ง ยู โอ บี อ่ะทำได้ ดีมาตลอด แล้วก็พัฒนาสนับสนุนศิลปินเพิ่มขึ้นตลอด งานประกวดของ ยู โอ บี อ่ะ เขาจะดูชีวิตศิลปินเลยว่าได้รับเงินรางวัลแล้ว เอาไปต่อยอดยังไง มีการแสดงงานทุกปีไหม การเดินทางของแต่ละคนนะคะ ซึ่งมันเป็นการต่อยอดศิลปินให้เดินทางไปได้เหมือนส่งเขาให้สุดทางอะค่ะ ถ้าเราแทนตัวเองว่าเราจัดงานประกวดแบบเนี้ย เราไม่รู้เลยว่าเออศิลปินอะเขาจะเดินต่อไปยังไง เขาจะมีงานต่อไหมอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าของ ยู โอ บี อะเขาจะ support ในทุกช่วงเวลาชีวิตของเราเลยอะค่ะ อยากฝากถึงน้องๆศิลปินรุ่นใหม่ที่กำลัง มีความฝัน มีความหวังกับเส้นทางการเป็นศิลปินค่ะ ก็เวทีจิตรกรรม ยู โอ บี ก็เป็นเวทีหนึ่งที่ให้โอกาสให้ connection กับเราสามารถจะเดินไปบนเส้นทางของศิลปินได้ เหมือนเป็น กำลังใจและแรงขับเคลื่อนให้กับศิลปินตัวเล็กๆ ศิลปินรุ่นใหม่ได้มีโอกาสเดินทางในความฝันของเราต่อไป
สนับสนุนโดย การประกวดจิตรกรรมยูบีครั้งที่ สิบสี่